มีมิตรเดียวเพียงหนึ่งที่พึ่งได้ ดีกว่ามิตรมากมายคอยอิจฉา มีมิตรดีเพียงหนึ่งที่เมตตา ดีกว่ามิตรร่วมเฮฮาที่ไร้ใจ วันนี้เราจะพูดถึงบุคคลที่อยู่ในความสำเร็จทุกความสำเร็จของโค้ชซิโก้ และต่อไปไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว เขาก็จะอยู่ในทุกความสำเร็จและล้มเหลวกับโค้ชซิโก้นั่นเอง หนึ่งสโมสรฟุตบอลนั้นมีโครงสร้างในการบริหารจัดการค่อนข้างเป็นสัดส่วน จากจุดบนสุดประธานสโมสรไล่ลงมาถึงรองประธานสโมสร มาถึงระดับผู้จัดการฝ่ายต่างๆ และสิ่งที่เราจะพูดถึงในตอนนี้ก็คงเกี่ยวข้องกับโค้ชซิโก้ของพวกเรานั่นเอง โค้ชต้องทำงานร่วมกับฝ่าย manager sport คือผู้จัดการฝ่ายกีฬา และโค้ชในโครงสร้างของการบริหารจัดการทีม ก็จะมีทีมงานที่แยกออกไปในหลายสัดส่วนซิโก้เขาจะรับหน้าที่การเป็น Head Coach คือการวางแผนการฝึกสอนและกำหนดให้ Assistant Coach หรือผู้ช่วยโค้ชนั้นทำงานตามที่เขากำหนด ส่วนในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นก็จะมีโค้ช goalkeeper หรือโค้ชผู้รักษาประตูนั้นรับบทบาทหน้าที่ในการฝึกสอนในตำแหน่งผู้รักษาประตู ส่วนการบริหารจัดการเรื่องของอุปกรณ์ เรื่องของสนาม เรื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเกี่ยวกับนักเตะในสนามนั้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทีมและเจ้าหน้าที่สนาม และที่สำคัญที่สุดในการทำให้ทีมนั้นมีโอกาสแพ้หรือชนะในเกม นั่นก็คือ ฟิตเนสเทรนเนอร์ซิโก้รู้ดีว่าเจ้าตัวนั้นมีศาสตร์เรื่องของฟุตบอล และมีประสบการณ์การทำทีม และมีแท็กติกในการทำฟุตบอลอยู่แล้ว และซิโก้ยังรู้ว่านักเตะของทีมฮองฮันยาลายก่อนที่เจ้าตัวจะมารับงานนั้น เจ้าตัวก็รู้อยู่แล้วว่านักเตะในสโมสรฮองฮันยาลายที่เจ้าตัวจะมารับงานนั้น ก็มีส่วนผสมของนักเตะทีมชาติ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีเทคนิคที่ดีเป็นต้นทุน ส่วนโค้ชซิโก้เขาก็มีจิตวิทยาที่ดี ฉะนั้นเรื่องของการบิวอัพทีม เรื่องของการสร้างทีม หรือสร้างสภาพจิตใจให้นักเตะนั้นก็คงไม่ใช่ปัญหา ฉะนั้นการกระตุ้นให้ลูกทีม หรือใช้จิตวิทยาในการเรียกความมั่นใจให้ทีมนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องไม่ยากสำหรับโค้ชซิโก้ และอีกเรื่องที่สำคัญมีผลทั้งทางตรงและทางอ้อม นั่นก็คือการวางแผนเพื่อสร้างพลังงานให้นักเตะในสโมสรนั้นสามารถเล่นได้เต็ม 90 นาทีนั่นเอง บอย บัณฑิต เทียบทอง ชื่อนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก เพราะตัวเขานั้นไม่ได้เป็นโค้ชที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ ไม่ได้ทำงานสโมสร แต่เจ้าตัวนั้นมีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องคอยดูแลเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะ หน้าที่ของโค้ชบอยนั้น เขาจะคอยวางแผนเกี่ยวกับการฝึกซ้อม เรื่องของสมรรถภาพ เรื่องของความฟิต และดูแลนักเตะเกี่ยวกับเรื่องพละกำลังของทีม ก่อนหน้านั้น โค้ชบอยบัณฑิตเทียบทอง ได้ถูกดึงตัวเข้าไปร่วมงานกับทีมชาติไทยในยุคที่โค้ชซิโก้นั้นนั่งเป็นกุนซือใหญ่ พวกเขาทำงานร่วมกัน จนกระทั่งโค้ชซิโก้นั้นประกาศยุติหน้าที่การทำงานเป็นโค้ชของทีมชาติไทย หลังโค้ชซิโก้ยุติบทบาทการเป็นโค้ชทีมชาติไทย โค้ชซิโก้จึงได้ชักชวนให้โค้ชบอยนั้นเข้าไปทำงานกับบริษัทของตนเองก็คือบริษัทสปอร์ตฮีโร่ทำให้ทั้งสองคนนั้นมีโอกาสร่วมงานกันอีกครั้ง และการมาทำงานในเวียดนามครั้งนี้ เขาก็เป็นโค้ชคนไทยหนึ่งเดียวที่โค้ชซิโก้ให้ความไว้วางใจ ดึงเข้ามาร่วมทัพในตำแหน่งฟิตเนสเทรนเนอร์ของสโมสรฮองฮันยาลายนั่นเอง บอยบัณฑิตเทียบทอง ปี 2544 จบปริญญาตรีคณะพละศึกษาที่ม.เกษตรศาสตร์ ปี 2548 จบปริญญาโทพละศึกษาที่ม.เกษตรศาสตร์ ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นกำลังศึกษาในระดับปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเอง ในวัยเด็กเจ้าตัวก็สร้างความสำเร็จในรั้วขาสั้นกับโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็เล่นฟุตบอลให้กับทีมม.เกษตรศาสตร์ ก่อนที่จะหันเหมาเรียนเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา และรับบทบาทหน้าที่เป็นโค้ชฟิตเนสนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของโค้ชซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองของพวกเรานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้โค้ชซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมือง แล้วก็โค้ชบัณฑิตเทียบทองทั้งสองคนด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทั้งสองคนสร้างผลงานดีๆให้กับต้นสังกัด และก็สร้างชื่อเสียงให้คนไทยได้ภูมิใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ